มันเย็นแล้วเนี่ย
ร้อนแดด
เอาแดด
จับดีๆ
ฝนไม่ตกมันก็ร้อนแดดสิบ้าเปล่า
ส่วนด้านซ้ายมือครับก็จะเป็นห้องอาหารพักพิง ห้องอาหารบุฟเฟ่ต์สำหรับลูกค้าพักบ้าน
กินอยู่เปล่า
หรือลูกค้ามีแพ็กเกจทานข้าวนะครับ ห้องอาหารพักพิง หมดเวลาก็ประมาณ3 โมงครึ่ง
เฮ้ยเลี้ยงปลาได้ปะเนี่ย
เลี้ยงเองก่อนแล้วนะ
เนี่ยเอิร์ธเดินขึ้นไปข้างบนน่ะ เหี้ยอยากนั่งรถนั่งรถ
ส่วนรถนะครับมีเนื้อ
นั่งรถ
1,700 ไร่นะครับ เป็นของดีๆของลูกค้าแบบไปดู ขากลับก็นั่งคันไหนมาก็ได้นะครับ
กูเจอน้ำเขียว
รถก็จะออกทุก10 นาทีจนครบ6 โมงเย็น
สัตว์เจอกาแฟไอ้เจ๊ไปกู ไปไม่เป็นเลย
เป็นต้นไม้ที่หายากและก็มีราคาแพงนะครับ
หนึ่งสอง
รถชมสวนนะครับเป็นรับจอดสองดวงตาดวงของจุดนะครับ จุดแรกก็จะเป็นบ่อปลาช่อนอเมซอน จุดที่สองนะครับก็จะเป็นหุบเขาไดโนเสาร์
ไหนปลาช่อนอเมซอน
พามาเที่ยวแล้ว
หูช้าง
ช้างไง
อันนี้นม
นม
นมเพลินเลยโอช้าง
ช้างไม่มีหาง ถ้าเจองานนี่ไม่ไหวหรอก
มันล้มจาก
เอาเอิร์ธมาพาเรากลับบ้าน
ส่วนซ้ายมือนะครับก็จะเป็น Lakeside Villa หนึ่งห้องก็พักได้สองท่าน ราคาก็อยู่ประมาณ2,800นะครับ
เออนี่ไงเจ๊2,000
ตื่นเช้ามาก็มีอาหารเช้าให้พร้อม
เดี๋ยวได้ค่ะ
นะโด เดี๋ยวกูลาออกเลย
ด้านขวามือนะครับก็จะเป็น การ์เด้น
วิลล่านะครับบ้านเป็นหลัง ราคาก็อยู่ประมาณ
3,800อันนี้พักได้สี่ท่านมีสองห้องนอนสองห้องน้ำ ตื่นเช้ามาก็มีอาหารเช้าให้
10 บาท
ด้านขวามือครับก็จะเป็นบ่อปลาก็จะเป็นด้านขวามือก็จะเป็นสวนกระถาง ครับส่วนด้านในก็จะเป็นสวนดอกกล้วยไม้มีดอกไม้สวยๆ
จะให้ดูเผ่าพันธุ์เราอ่ะ
ด้านหน้าก็จะเป็นบ่อปลาช่อนอเมซอนนะครับ เป็นปลาขนาดใหญ่
เผ่าพันธุ์
น้ำหนักประมาณ
elephant น่ะ
100 กิโลนะครับต่อตัวความยาวของปลาก็ประมาณ
Elephant น่ะ
เมตร
หน้าตามีหลายอารมณ์ดูได้นะ
ลูกค้าดูได้นะครับดูปลาช่อนได้นะครับรถจอดประมาณ รถจะจอดรอนะครับลูกค้ารถจอดฝั่งนู้นนะครับรอลูกค้ากลับนะครับ
ไปดิ รออะไรล่ะ
ไปดูได้ครับปลาช่อนอเมซอนด้านในเราก็มีลูกแก้วก็มีช้างน้อยบับบูครับ
พี่พาพี่ไปถ่ายรูปคิงคองให้หนูหน่อยนะ
นี่เหรอ
ใช่
ไปถ่ายรูปกับน้องช้างได้นะครับ
น้องเอวเพิ่งมา สวยงาม
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ไปดูปลามาถ่ายคิงคองไอ้ รอกูด้วย แหมมันถ่ายอยู่ปะเนี่ย อันนี้อะไรอะซอรัสเท็กซัส เคียนกแก้ว
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจิกจมูกเอา
อันไหน50 บาท
นู่นอะอย่างนู้น
ถ่ายรูปอ่ะนะ
เออ อย่าจับเขายังไม่ให้จับ เขายังไม่ให้จับ
ไงเอา
แมว
จับลูก ไหนป้าเมชอน
ไม่สนใจ
เจ๊ ถ่ายรูปดิ เกาะต้นอ่ะเกาะเป็นปิงอ่ะ หนึ่งสอง สวย
ที่บ้านกูไม่ต้องปลูกนะ มีอยู่แล้ว
คุณนายตื่นสาย
ใช่มีอยู่แล้ว
ใครวะ
ไปแล้ว วิ่งไปแล้ว อ้วนลูกค้าอย่างนี้ก็สวยนะ
ไหนปลา เอิร์ธปลาอยู่ไหนวะ ปลาเมซอนนะ
เอาไหมปลา เอาต้นตะบองเพชรสักอันไหมเอาขึ้นรถปลา
ไหนปลา
อุ้ยมีกบเดี๋ยวแบกขึ้นรถ
เก๋าเก๋าโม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 
เฮ้ยกบ กบ
กบลูกกบ วัน น้องเกลมาที่ไหนที่เนี่ย
มาดูช้างกับไดโนเสาร์
เหรอที่ไหนลูก
ไดโนเสาร์กับให้ช้างด้วย ไม่ต้องจับน้องนะคะ ไม่เอา
เดี๋ยวทางนี้ เอ๊ะเข้าไป ถ่ายอ่ะ
ถ่ายบ้างดิอ้วนถ่ายเขาหน่อย
กูเนี่ยไม่ได้รูปเลย
เค็มๆอ่ะนะ
หนึ่งสอง สวย
เอาคนเดียวถ่ายหน่อย
วันถ่ายเปล่า อ่ะยืนพี่ถ่ายให้
โอเคเอาสวยๆนะคะ
หนึ่งสอง
เอาแบบผอมๆนะ
กูจะถ่ายยังไงให้ผมผอมวะ
มันไม่อ้วนอ่ะ
กูต้องถ่ายประมาณ100 เมตรอ่ะ
เดี๋ยวหาฝรั่งไปฝากสักหนึ่งคน
มีไอ้เคไหมเนี่ย
อ๋อพี่มีแล้วเนาะลืม
ไหนอ่ะ
ฝากพี่ติ๊กไง
ปลาอยู่ไหนวะ
ฝากพี่ติ๊กไง
ไหนปลา
นะผม
อ้าวดูนั่งไหนกันอ่ะ
นั่งนี่ก็ได้
จะนั่งข้างพ่อ
จะนั่งเนี่ยแหละนั่งเนี่ย
ฝรั่งมาฝากให้นะ
อ่านี่นั่งนี่
เอาไป
เอาพี่พอแล้วมั้ง
พ่อไป
ร้อน เมื่อเช้าฝนตกตอนนี้แรงร้อนละ
ไปช่อนตัว
อ๋อนี่ไงเอิร์ธ
ของขาด
ปลาอโลวาน่าไพมา ปลาช่อนอเมซอนอะ มันต้องเลี้ยงอาหารนี่ไง
แล้วพี่ชัยสุดที่รักหนูมาไหมเหรอวันนี้
เฮ้ยนก
แล้วจอกเข้
เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
ก็ยังดีที่ไหวตัว
เนี่ยเอิร์ธสวนน้ำตก
ไอ้กวาง
ครับ เข้าได้
เอ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
แรดพี่แรด
กระทิงแดง ควาย
ด้านซ้ายมือครับก็จะเป็นตึกรถงดงาม
แล้วคอยาว
รถทุกตัวก็จะหันหน้า
ส่วนด้านขวามือนะครับก็จะเป็นตึกก็จะเป็นสวนรถสองนะครับด้านล่างก็จะเป็นรถแบบรีวิวส่วนด้านบนก็จะเป็นรถแบบรถสวน รถทุกคันนะครับใช้งานได้ทุกคัน ด้านบนนะครับเราก็
ที่จอดข้างในอ่ะข้างในดูก่อนเออข้างบนอ่ะ
ไปดูได้นะครับ
เฮ้ยนั่นน่ะ โคตรเยอะอะรถกูจะบอกให้เยอะมาก
ส่วนด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นการจัดสวนแนวตั้งใช้พื้นที่น้อยนะครับสวนพาราไดเว
กิ้งก่าไง
นะครับก็จะเป็นสวนบอนไซหรือเต่ากะลาปะกอ ส่วนด้านขวามือนะครับก็จะเป็นฟาร์มหมูเสือนะครับหรือฟาร์มเสือ อันนี้นำมาจากประเทศคิวบา
ลายเจ๋ง
ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นทางเดินสกายวอล์กเชื่อมต่อกันได้ประมาณ 5 กิโล
บอนไซมันสวยอยู่แล้ว
แพงยิบหายเลย
แม่หมู แรดหมู จิงโจ้แรดหมูอยู่นู่น จิงโจ้
มีหมี เห็นหมีควายไหม
ส่วนด้านขวามือนะครับก็จะเป็นสวนหินสโตนเฮนจ์
โอ้โหเอิร์ธนู่น
ใช้หินแม่น้ำนะครับ 138ก้อน
เอิร์ธ นู่น
ลามมาจากอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีจำลองมาจากประเทศอังกฤษ
ไม่เอาไป
พี่เรียนถามจะได้ไปไหมอ่ะ ดี
ไม่อยากเข้าไปอ่ะเข้าไป
ส่วนด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นสี่หอคอยก็จะมี
กวางเห็นเปล่า
ลาวพม่าไทยแล้วก็อินโดนีเซีย
เฮ้ยเฮ้ย
ส่วนด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นมะพร้าวทะเลมะพร้าวก้นสาวหรือมะพร้าว
นี่ไงแรด
30 ปีนะครับถึงจะออกลูกได้อีก7 ปีถึงจะสุก มาจากเกาะที่เชลมหาสมุทร
ต้นมันเล็กจังวะ
มะพร้าวคนสาว
ตัวนี้ตัวอะไรอุ้ย เดียว นะ
แกะลูกแพะแกะ กระทิง
ป้า
คนสวนก็เยอะ
แล้วก็มีแพนด้า
ไหนโอด
แพนด้านี่ล่ะ ไออะไรนะ
ฝรั่ง
ไดโนเสาร์ลูก
ฝรั่งเศสสอง
เนี่ยไปดูแล้วก็เดิน
อันนี้อะไร ตัวอะไร
ปล่อยให้เดิน เออ นี่มีตัวอะไรบ้าง
เพชรถึงเพชรถึง
เพชรถึง ถ่ายแล้วไปบอกไอ้เพชรเพชรถึง
ส่วนด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นสวนไม้ด่าง ครับรวมสายพันธุ์ไว้จุดเดียว
คนชม
เอาหินมาเรียงได้เจ๋งมากอ่ะ
คนมันหลอก
กล้วยไม้ก็มี
ดูล่างให้
ชอบตรงเรียงหินนี่แหละ
ครับส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นนะครับเนสเตอรี่นะครับกระบองเพชร
พ่อจับหนูเหรอ
ครับมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ครับรวมแล้วก็หลากหลายสายพันธุ์
อยากได้ให้ไปเอาเลย
โคตรสวยเลย
เดี๋ยวไปเอาแน่นอน
กูอยากได้กระบองเพชรอะไปเรียงอะเห็นไหม
เป็นแบบนี้แต่ว่าเป็นยาวเป็นยาวๆอย่างนี้เลยมันเป็นนูนขึ้นอย่างนี้ มันไม่กลม
แล้วก็มีไอที่มันมี
มันกลมก็ของผัวไง
น
<laughs> มึงทำอะไรเออ
บ้านอาอูสวยเลยเนาะแบบเนี้ย เขาบอกอยากได้เอาบอกว่าถ้าเกิดบ้านเสร็จแล้วจะเอาแน่นะเขาพูดอย่างนี้ เด็ก ผมต้นไม้แน่
โคตรสวยอะ
ส่วนด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นเนสเตอรี่ฟาร์มนะครับ
ทำไมต้องมากอดเราด้วยอะ
400 ชนิด
ไงดูพืช ไหนชวนชม
เนี่ย
นี่ไงกูก็พาชมอยู่นี่ไง
เหมือนทั้งคันมีอยู่กันแต่กลุ่มเนี้ย
ลากมึงเนี่ยเอาไปทำเป็นกระโปรงมาได้ไหม
เจ๊ไปทำกระโปรงสักสุ่มไหม
เหี้ยโคตรสวยเลยนะ
เนาะ เลี้ยงไม่เคยยาวขนาดนี้ว่าหนูสีเนี่ย
ไงงู หมางู
ได้สัก4-5 ต้นไปปลูกในห้องอะ
โอ้ยตั้งดี
นั่งดีๆลงมา
สวยจัดเนาะก็ทำแบบค่อยปีวะเนี่ยอันนี้มันคืออะไร ดูสิ
ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นเนสเซอรี่นะครับชวนชม
ถือดิ
มีอยู่ประมาณ500
นี่นี่นี่
ๆข้างพ่อไปตรงไหนนะ
นี่
เขาบอกเลยต้นนิดเดียวเองต้องมาเกือบล้าน
นั่งดีๆ
เข้ามา
นี่ไง
ส่วนด้านซ้ายมือครับก็จะเป็นเนสเซอรี่ครับ
ข้างๆนี่ไง
อันนี้ก็จะเป็น
มันจะตก
ในกรงเหล็กก็จะเป็นมะพร้าวทะเลนะครับ ปีหนึ่งก็จะออกปีละหนึ่งก้านใบ
แต่มันสวยมากนะ
อีกแป๊บเดียวก็จะเล่นน้ำไปเลยนะ
เขาว่า พี่หนิงอ่ะพี่หนิงคงมีภาพหนัง
นอนดีกว่า
เนี่ยบอนไซอ่ะไอ้เมา
เออแม่งก็สวยนะนู่นน่ะ
เนี่ยอยากได้
ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นเนสเซอรี่นะครับสับปะรดสี
เนี่ย เฮียตะบองเพชรมึงเห็นปะเนี่ย
มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะครับ
โอ้โหมันตะบองเพชรเอาขนาดนี้เลย
ดูก่อนโคตรสวยเลยว่ะ เชี่ยโคตรใหญ่อ่ะ
เป็นไงล่ะ
ตะบองเพชรรัสเซียวะนะใหญ่ยิ่หาย
พอเห็นนี้เดี๋ยววิ่งไปบ้านเขา
มีใครนะครับ
เนี่ยสวยงาม ฝั่งนี้เนี่ย
เดี๋ยวกลางคืนเจอกันเพื่อน ทั้งแผงเลยเปล่า ไอสัตว์ไลฟ์สด ไลฟ์สด
ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นต้นโพนะครับที่หนึ่งต้นสูงแค่ประมาณ1 เซน ครับต้นไม้
เสือมันหลับ นอนตามพี่แอลเนี่ยเออ
ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นสวนบัวนะครับ เป็นสวนใหม่ บัวสายพันธุ์เพชรอินเดีย ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นหุบเขาไดโนเสาร์นะครับ
เหนื่อยเข้
มี
โคตรสวยอะเรียงหินนะผนังอะ
320สายพันธุ์ สร้างเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณ 900 ตัว
เนี่ยเอาไปใส่บ้านมึงเอิร์ธ
ห้ามไปนะคะ
ไปข้ามไปหามามีไป ถ่ายไม่ได้มันใหญ่เกินนะ
ห้องที่สอง ด้านในก็จะมีห้องน้ำมีห้องแอร์มีเครื่องดื่มพร้อมบริการในห้องนะครับ
บ้าพันอาเชีย
รถจะมาส่งท่านตรงนี้นะครับลงถ่ายรูป
ไอ้นี่มันบ้านหนู
เฮ้ยอยากเล่นน้ำ
ฮะ
โอ้ยอยากเล่นน้ำอ่ะ
โอ้ยเก็บใจอีกนิดนึง
นี่ไงน้ำข้างล่างไงเห็นไหมล่ะ
โดดดิ
โคตรสวยเลยเอิร์ธเอา
แต่ไป
ซื้อใส่หน้าบ้านมึงด้วยนะ เนี่ย
โอ้ไม่ไหวมั้ง
เออ สุดยอดอะ ภูเขา โอ้บรรยากาศดีน่านอนมากเลยอะขอนอนสักชั่วโมงได้ไหม ไม่เดินด้วย จับดีนะโอเค เราจะข้ามทางรถไฟ
น้ำท่วมน้องเคไหน
นู่นไง น้ำท่วมนู่น น้ำตก อืม
ไม่ใกล้น้ำท่วมหลอกหนูเนี่ย
เขาเรียกว่าหิน หินซ้อนหิน
ดูดิดูนะอย่างเงี้ย
ไม่น่าเล่นเลย
เอาถ่าย
อย่าเล่นน้ำ
ก็ถ่ายรูปไงสัตว์ ถ่ายรูป มันจระเข้ อันนี้มันอีกัวน่าไอ้เหี้ย เออ ไม่ใช่เอออีกัวน่าไม่ใช่ ใหญ่ ไฮยีน่า ไอ้เหี้ยแอนคูด ไอ้นี่มันไดโนเสาร์ เป็นสัตว์กินเนื้อ
กลับนะครับรถจอดข้างหน้าท่านนะครับไดโนเสาร์ขึ้นขั้นแรกก่อนนะครับรถก็จะออกทุก10 นาทีจนครบ6 โมงเย็น ได้บัตรไปเดินนะครับ
ตัวสีนี่ไง เสียงนกแก้ว ใหญ่ไหมล่ะ กี่ไร่ไม่รู้เยอะ หลายร้อยไร่ น่าจะถึงแล้ว นั่นแหละ นอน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  ง่วงนอนเหรอ ง่วงนอนเหรอ นอนไหมล่ะ เนี่ยดูไดโนเสาร์เห็นป่ะล่ะ หนูยังบอกเดี๋ยวก็อยู่ด้วยกันนี่ไงก็อยู่ด้วยกัน รักกันรักกันอยู่ด้วยกัน เอออยู่ด้วยกันรักกันนะอยู่ด้วยกันไง อยู่ด้วยกันมาด้วยกันรักกัน
ขออนุญาตเห็นภาพตรงนี้นะครับลงถ่ายรูป
มีอะไรก็ต้องแบ่งปันกันเข้าใจเปล่า
ขากลับรถจอดไดโนเสาร์ขึ้นคันไหนก็ได้นะครับรถก็จะออกทุก10 นาทีจนครบ6 โมงเย็น ก็จะลงดูสิ่งของท่านให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ไป ไหนอะทะเล แป๊บนึงยังไม่ถึง
เดี๋ยวค่อยไปดูไปดูไดโนเสาร์ก่อน
มามาเดี๋ยวพี่อุ้มมา
แหมพี่แอลอุ้ม
ตอนนี้ไม่มีใครแล้ว มา
นะ ไม่เดินอ่ะลูก
เดินก็ได้
เดินเดินเดิน บอกว่าเดินเดิน เดินเอาเดินเอาอย่าวิ่งอย่าวิ่ง ยืนตรงนี้เดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้ ยืน ยืนดิ
ถอยหน่อยอยู่ไหมอ่ะ
อ่ะ <laughs> อ่ะ แล้วถ่ายเด็กๆอ่ะหนึ่งสอง สวยค่ะอีกนิดนึง สวยค่ะ ถ่ายไม่รู้กัน อ่ะหนึ่งสอง
ซ่อมทำไมต้องซ่อมอ่ะ
ไอ้จัด ทำอย่างเดียวเลยนะมึง ถ่ายกูหน่อยเยอะ อ่ะเถอะ ไหนไอ้โพน
ตอนนี้
เอ๊ะ กับไอ้เจ๊ กลับกล้องไงวะ กลับไม่ได้กูถ่ายวิดีโอ ค่าอะไร150 บาทอะมึงบอกเขาดิ ค่าอะไร150 บาท
ค่า150 บาท
เออ
ค่ารถ150 บาท ฉีดวัคซีนครบ2 เข็มเข้าฟรีถึงวันที่17
ใช่ป่ะ เจ๊ถ่ายดิ วันถือ ถ่ายฮะ เดี๋ยวออกมาปลุกกูด้วยนะ กูนอนสักชั่วโมงหนึ่งก่อน รถไหน ขึ้นรถที่อะไร ขึ้นรถอะไรมึง
อย่าเพิ่งนับผมก่อน นับผมให้ลูกเดียวหน่อย
ถือ รถไหน
ก็รถที่เรานั่งมาทุก10 นาทีอ่ะ
อ้าว มึงจะถ่ายรูป
แต่รู้กูมั้งเนี่ย
เออก็นี่ไงมึงจะกลับแล้วมึงยังไม่ถ่ายรูปมึงจะกลับแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ย หนึ่งสอง สวย พระเอกในหุบเขา
อังกอร์
อังกอร์ด้วย
อังกอร์ด้วย
อื้อหือ
นี่รูปอะไรอ่ะ
สวยงาม
เย็นอ่ะ
ไหนสวยงามอ่ะ
หินเย็นอ่ะ
มึงให้กูดูหน่อยดิสวยงาม
มึงจะดูทำเหี้ยอะไรล่ะ
เย็นมากเลยอ่ะ
กูถ่ายวิดีโอด้วย เดี๋ยวค่อยดู
มึงเห็นโทรศัพท์กูอะ
อ้าวมึงก็แอบดิ
แอบไงอะ
เออ เออ นี่แหละสวย เออ เห็นหมดเลย
หินโคตรเย็นอ่ะ
ชื่นใจเลย
เห็นไหม
ไปข้างบนข้างบน
ถ่ายดิ ระวังตกโอเค เออเดี๋ยวกินด้วยกัน
ก็น้องขึ้นไปแล้วอ่ะ